ครับผม ก็สวัสดียามค่ำๆนะครับ ยามหัวแลงครับใกล้สิค่ำแล้ว ก็พาลูกสาวลูกชายมาย่างเลาะเล่นครับ หาเก็บผักเก็บหญ้ากินกันที่บ่มีแนวอยู่แนวกินครับ บ่อึดแต่แนวกินครับป่าดอกสโหนนะพี่น้องว่าเด้ ผู้ใดอยากผู้ใดนี่ก็มาเก็บเอาเด้อครับ เคหะบางพลีครับบ่มีแพงครับบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายครับ เก็บเอามื้อละกำสองกำไปลวกกินกับป่นกับแจ่วโอ้ก็สิพอแล้วแลงอยู่ตัวเนาะ <laughs> ป่นปลาขึ้นจักถ้วยหน่อยโอ้ยปั้นข้าวเหนียวคำใหญ่ๆเนาะคุยเอาเนาะห้ามจ้ำเลยครับบ่แม่นแนวจ้ำ <laughs> คันจ้ำมันบ่แซ่บตัวเขาเจ้าว่า <laughs> ต้องคุยเอาครับ เอาโป้เน็กเอาคักโลด <laughs> ปั้นข้าวเหนียวใหญ่ๆอย่าสิจุ่มโดนนะครับคำเขาสิเหงื่อได้ถ้วยป่นเด้ <laughs> ประมาณนั้นล่ะครับ <laughs> วิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ ค่ำมาแลงมาครับหลงเอ้ยหลงหน่อย สาวไงเป็นสาวแล้วมึนปันหมา <laughs> เว้าเรื่องดื้อเรื่องมึนมึนปันหมา เมื่อวานโซขาดได้นำหากันอยู่ <laughs> บ่อยากปล่อยเพิ่นครับโอ้ก็สิตนซาดเพิ่นก็หลงมาละนี่ แต่เพิ่นหลงมาแต่ไส เห็นก็เลยตนซาดเอามาเลี้ยงมาเจียเพิ่นก็อยู่นำก็ค้ำคูณอยู่ บ่ดื้อบ่หยังปานใด ค้ำคูณบ่เห่าบ่กัดคน ให้เรียกให้เบอร์ก็ถือเด้อล่ะสองงวดแล้วเด้อล่ะ <laughs> พอได้แก้นำเพิ่นอยู่เด้ เก็บมาเลี้ยงเนาะครับมันก็สิมาแต่ทางในตลาดพู้นแหล้วมานำทางนำถนนรถลาก็ยังแต่หลาย มาแต่น้อยๆพู้นล่ะครับทันได้รู้จักความปานใดบ่รู้จักรถจักลาสิแล่นข้ามแต่ทางอย่างเดียว แม่นหยังนกเป็ดก็คาบคอแน่นกเจ้าได้เห็นบ่พุ่นน่ะ ลงไปเอาพุ่นในหนองพุ่น <laughs> พาเพิ่นมาย่างเลาะเล่นครับยืดเส้นยืดสาย ค่ำๆ บรรยากาศก็ดีดีครับ ออนซอน ดอกสโหนเนาะ ผู้ใดมักมาเอาไปลวกเด้อครับนี่ อันนี้ก็เป็นบ่อปลาครับพระเจ้าเพิ่งมาขุดมาดันเสร็จวังบ่กี่เดือนนะครับวังเดือนกว่าๆนี่ แต่ก่อนก็เป็นที่ร้างแหละครับเป็นที่ที่ว่าแบบมีแต่ป่าจังซี่ล่ะเป็นป่าหญ้า เขาเจ้าเพิ่งมาคิดได้จั่งใดบุ <laughs> มาขุดมาดันแล้วก็ สูบน้ำใส่ปล่อยปลาปล่อยหยังว่ามันก็ติดคลองเนาะคลองสำโรงน่ะที่ว่าเคยเบิ่งคลิปรอบก่อนนะครับอาจสิเคยเห็นอยู่ ถ้าผู้ใดเคยติดตามนะ บรรยากาศดีๆปูปลาก็หากินง่ายอยู่กันอยู่สูงๆจังซี่ก็เป็นได้กินอยู่ ข้างคลองข้างหยังปลาหลงปลาไหล ก็เจ้าก็มาใส่เบ็ดใส่หยังก็พอได้เห็นก็เจ้าก็ได้กินอยู่นะครับแต่ส่วนมากก็เห็นแต่พวกพม่าเขมรล่ะครับ คนไทยเฮาก็บ่ปานใด <laughs> บ่ค่อยเห็น เสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้ยเขมรพม่าเขาเจ้ามาเป็นฝูงเป็นครัวบักใหญ่ล่ะครับมาเก็บผักเก็บหญ้าผักบุ้งแหน่ ดอกสนอกสโหน เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะค่ำแล้วเดี๋ยวจะพาลูกพาเต้าขึ้นบ้านขึ้นซ่อง ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ